อะไรก็ไปเต็มเลย
อยู่ในซอย
ซอยบ้าน ที่บ้านนี่
โอเค
บางท่อเหรอ
เข้าทันไหมเนี่ย
ทำประปาไงที่บางท่อมันถนน
กดที่ให้ผมยืมตัวโอเค
อ๋อ
ใหญ่ สุดที่
let's go
รถใหญ่เข้าลำบากนะมีเป็นมอเตอร์ไซค์
มาฮะรอบนี้จะมารีวิวตัวนี้กันนะฮะ อุ้ยไปตัวใหญ่นะ
ตรงไหน
ตัวนี้ฮะ Scientist
ตรงซอยวัด
Mac
ในซอยอ่ะ
หรือเปล่า
Mick นะฮะ
เออ
เออ ค่าวางพันห้าร้อย
ยังไม่เสร็จง่าย
เอ่อ อะไรเนี่ย Movable โอเค
ยัง กลางซอยมายังไม่ได้ทำมากลางซอย
Walk Speed เก้าถึงสิบห้า
กลางซอยไปถึงถนนใหญ่ยังไม่ได้เสร็จเลย
ระยะหกสิบห้าร้อยสิบสี่ฮะ ผมเข้าไม่ทัน เออ
ออกมาด้านไหน
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ออกมาถนนใหญ่อะออกมา
ไม่ไม่ใช่
damage สองพันห้า
ทางคลองหรือว่าถนนใหญ่
ระยะสามสิบ
ถนน
ทางทางปากซอย
cooldown สี่ศูนย์จุดสี่ห้า เฮ้ย ก็ไวอยู่
ตอนนี้
ทาง
ดี พีเอส
สุดจากตรงวัดอ่ะ
เฮ้ย ดีพี เอสเยอะนะ
อืม
ฮ่า
หรือว่าแถวหน้าวัดออกมาทางกลางซอย
โอเคเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ
มันทำอยู่ช่วงๆยังไม่ได้ทำเลยยาว
อะไรเหมือนกัน
เออเออหมดแล้วเดี๋ยวเขาปรับให้
บูม นี่คือการโจมตีแรกฮะก็จะเป็นปกติอยู่นะก็ยังยิงงัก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 อยู่โอเค
เดี๋ยวสั่ง ไม่ ไม่ ถ้าไม่รีบก็รอบ่ายๆนี้ร้อน
ไม่
งักงักงักอยู่โอเค
รถไฟก็ออกไปได้
damage เริ่มต้นนะฮะสองพันห้าร้อย
รถไฟ ไฟใหญ่
ระยะ สามสิบ cooldown ศูนย์จุดสี่ห้าระยะ
ไป
walking สี่สิบห้า walk เก้า นะฮะ เหมือนจะไม่ได้บอกว่า cooldown เท่าไหร่ด้วยนะเออ
เดินได้ ขึ้น ไปข้างนอกได้
เหมือนจะไม่ได้บอก cooldown เท่าไหร่ด้วยนะฮะ โอเค
อยากออกเนาะ
ก็ใช้ได้ใช้ได้อยู่ เป็นตัวที่คิดว่าก็
ไปข้างนอก
อยู่บ้านเดิน
เป็นเหมือนอะไรวะ spider
ไม่ไหวต้องบอก
อัปเกรดอะ
คนไม่
spider อัปเกรดที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิว
คน ทำเดินนั่งแล้วก็จะมาแล้ว
โอเค
อยากเดินนั่งผมจะไม่ไหวก็เดินเดิน
เออแต่มันแต่มันเนี่ยฮะ โอเค
ไปออกเดินออกกำลังกาย
อืมขั้นที่สองสี่พันห้าร้อยปึ้ม
ที่อายุห้าสิบกว่า
อืม
damage เพิ่มเป็น ห้าพัน นะฮะ ระยะ สี่สิบ cooldown เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะฮะ
ช่วย
ระยะ walking ห้าสิบห้า นะฮะ walk speed นะฮะ สิบสอง ก็ได้อยู่นะ
ได้บอก
ระยะยิงอ่ะ แล้วก็เพิ่มเป็นปืนเลเซอร์มา
มัน
เชโดเท่อยู่นะ
งานเลย
ขั้นที่สามกันนะฮะ
ก็น่าจะ
ใช้เงินหมื่นสองนะฮะ
ดูจากรถที่จอดไม่แน่
ตุ้มเป็นขั้นสุดท้ายด้วย โอเค damage แปดพันห้าระยะห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งห้า
อยากจะไปหาจอดใต้หลังคารถเก๋งก็ตาม ที่โล่งที่ไม่มีหลังคา ไม่มีจอดเลย
walking speed หกสิบห้า
เออ
โล่ง
เอ้ย walk walking walking ระยะ walking หกสิบห้าเฮ้ยแต่มันก็
ไปหา ไปหาที่ที่มีหลังคา
แดดร้อน
ได้อยู่นะ
ที่หลังคาก็มีคนเขาจอดอยู่ไง
เนี่ยนะฮะ เหมือนอัปเกรดอัปเกรดปืน
ก็วนหาก่อน
ถ้ามอไซค์ไปจอด
เลเซอร์ว่าเหมือนกันหรือว่าไม่ได้อัพอะไรเลย
จะขี่จะขึ้น
ก็แรงมันต้อง
อืม
ไม่ได้
จอดตากแดดเพราะว่า
นี่ไงก็ถือว่าเฮ้ย
ไม่มีที่ร่ม
ขึ้นนั่งไม่ได้
ผมสำหรับผมว่าผมว่าไอ้ตัวเนี้ย
จอดไม่นานมากเลย
ได้อยู่แต่ ให้คะแนนน้อยกว่าไอ้ตัวที่แล้วนิดนึง
แล้วเดินดูเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ผมให้สามดาวพออ่า
ขนมจีนน้ำยาปูอ่ะ
ตัวเนี้ยนะ
ลองดู
ผมให้ประมาณสาม
น้ำยาปูเม็ดใหญ่เลย
ก๋วยเตี๋ยวมีป่ะ
ดาวพอนะฮะ ก
ใช่
มีข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
็ เรียกอะไรอะ
ก๋วยเตี๋ยวว่าไม่บอกแดงว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่า
อ่าจำไม่ได้นึกว่าข้าวไก่
ดีไหมดีอยู่นะไม่กัน stun ด้วย แต่คือ
น่าขนมจีนน้ำยาปูอ่ะ
อย่าใช้เลย เก็บสะสมดีกว่าเชื่อผม
เดินไปดูราคา ชุดละร้อย
<laughs> โอเค
พิเศษร้อยห้าสิบ
อ่า ประมาณนี้ คลิปก็จะสั้นๆหน่อยอ่านี่แหละคือการจบคลิปของผมแบบ
แต่ไม่มีใครซื้อนะแดง มองดู
easy
ไม่มีคนเลย